ไปเองพยายามจะไลฟ์นอกสถานที่เยอะๆหน่อย เวลาไลฟ์นอกสถานที่
คนจะเห็นว่าเราทำงานจริงใช่
คน มาตามเยอะ ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทานอาหารเช้ากันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ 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 พาดูวิวทุกคนตรงโน้นเป็นทะเลนะ ชัดไหม ชัดไหม เดี๋ยวกลับกล้องก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทานอาหารเช้ากันหรือยังคะทุกคน แฮ่ ไปค่ะ ถ้าจะพาดูอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวพาเดินดูลายอาหารเช้าของโรงแรม AANA Resort เกาะช้างนะคะ ที่เราใช้นะคะ ไปค่ะทุกคน สวยไหม ด้านหลังเป็นทะเลนะคะ เราสามารถนั่งเรือจากที่รีสอร์ทนะคะ ไปทะเลตรงนี้ได้นะ 2 นาทีก็คือถึง แล้วตอนนี้เราอยู่ริมคลองพร้าว เป็นไงคะทุกคนบรรยากาศดีไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ ให้ดูวิวกัน ไปค่ะ เดี๋ยวย่าพาไปดู ลายอาหารเช้านะคะ ลายอาหารเช้าที่นี่ ค่อนข้างดีค่ะ คืออาจจะไม่ได้ใหญ่เหมือนโรงแรมเชนใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าลายอาหารเช้าอร่อยนะ แล้วก็มีเมนู ดีๆ ค่อนข้างเยอะเลย ไปค่ะ เดี๋ยวย่า พาไป ดูลายอาหารเช้ากัน การนั่งฝั่งนี้ไหมพี่ถ่ายให้ นั่งฝั่งนี้ถ่ายไปเห็นวิวสวย
ฝั่งเมื่อกี้แดดมันส่อง
ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งไหมพี่ถ่ายให้
ได้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ถ่ายให้ป๊อปเหมือนกันมุมนี้เลย
แป๊บนึงนะคะ
ได้
ฮัลโหล บีถามน้องเขาไว้เลยก็ได้
ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูลายอาหารเช้ากันนะคะทุกคน
แล้วก็ถ้าสนใจหรืออะไรไงก็เดี๋ยว
แพ็กเกจตัวนี้นะคะ 3 วัน 2คืนนะคะ
ให้มาอยู่กรุงเทพก่อนเข้าใจว่าเขาเผื่อเวลาเขานี่ปุ๊บเขาจะได้มารับแล้วก็ไป
เดี๋ยวย่า เดี๋ยวกลัวจะติด ลูกค้าที่โรงแรมเขานะคะเดี๋ยวพาเดินดูลายอาหารนะลายอาหาร ดีมาก <laughs>
No, no, no.
เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้ดูนะคะลายอาหารเช้า นี่ ปาท่องโก๋นะคะทุกคน แล้วก็ เขาจะมี สังขยา มีนมข้นให้นะแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องสำหรับ น้ำเต้าหู้อันนี้ AANA KOH CHANG RESORT ค่ะเกาะช้างค่ะตัวนี้ของเรานะเป็นแพ็กเกจ3วัน2คืนนะคะรวมดำน้ำนะคะทุกคน พักที่โรงแรมอาน่า ค่ะเดี๋ยวย่าค่อยๆพาเดินดูลายอาหาร แล้วก็กาแฟที่นี่ก็ อันนี้ย่าคิดว่าน่าจะเป็น กาแฟคั่วกลางนะคะนี่ ราคาเท่าไหร่คะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทต่อท่านค่ะทุกคน ลูกทัวร์เราทานอาหารอยู่นะคะ ฝากติดตามไว้นะคะทุกคนเรา ทัวร์จริงนะพาทัวร์จริงๆนะคะโอ้ยสวัสดีค่ะพี่หนูกุ้งอ๋อมีมะม่วงนะคะหมดแล้ว นะคะแล้วก็ที่นี่ขนมครกอร่อยค่ะสวัสดีคุณอ้อนะคะฝากกดไลค์กดติดตามย่าไว้นะคะถ้าย่ามาทัวร์เอง ย่าก็จะไลฟ์สดให้ทุกคนได้ชมกัน ตอนนี้อยู่เกาะช้างตัว เขายุ่งมากเลยขอโทษนะ ฮ่องกงตัว confirm อยู่ไหม อันนี้ขนมครกนะคะทุกคนทำทานสดๆสวัสดีทั้ง50ท่านตอนนี้ด้วยนะคะ โอ้ยเพิ่งเข้าไลฟ์คนเข้าเร็วเลย อันไหนอะเชฟเราไม่ไฟลุกแล้วเหรอคะอันนี้ขอถ่ายหน้าเชฟได้ไหม อันนี้เชฟนะคะเมื่อเช้านี้ยังไฟลุกอยู่เลยนะคะทุกคนย่าถ่ายคลิปไว้อยู่นะ โอเคตัวไปใช่ไหมฮ่องกงได้เดี๋ยวเขาวันนี้น่าจะพอมีเวลาตอนช่วงพาลูกค้าไปตกปลานะ เดี๋ยวเขาโทรหา มีสัญญาณหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็ต้มไก่นะคะอ๋อแล้วก็เมนูอาหารนะจะบอกว่าซุปเห็ดที่นี่อร่อยมากนะคะทุกคน นี่ฮอทดอกแฮมใช้วัตถุดิบดีนะคะโรงแรมนี้ ลายอาหารดีค่ะที่นี่ ทานข้าวกันหรือยังพี่หนูกุ้งทานข้าวหรือยังคะ AANA KOH CHANG RESORT ค่ะคุณคิงฝากกดติดตามย่าไว้หน่อยนะ ยาย่านะคะ Siamity Travel นะคะทัวร์เรามีทั้ง ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะทุกคนมีแพ็กเกจดำน้ำไม่ว่าจะเป็นของเกาะช้างเกาะกูดนะคะสิมิลันมายาภูเก็ตกระบี่อันนี้ซุปเห็ดทรัฟเฟิล ซุปเห็ดอร่อยซุปเห็ดอร่อยมากทุกคนบอกเลยอันนี้คือดีแล้วก็นี่ก็สลัดบาร์นะคะ เดี๋ยวย่าไลฟ์ได้อีกแค่แป๊บเดียวนะเพราะว่า ต้องไปเตรียมพาลูกทัวร์ไป เตรียมพาลูกทัวร์ไปตกปลาค่ะวันนี้ก็มีกลุ่มหนึ่งไปดำน้ำอีกส่วนหนึ่งก็ไปตกปลา บรรยากาศสดๆตอนนี้ ชิลมาก เดี๋ยวสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ ทัวร์อะไรคะ อันนี้จะเป็นเกาะช้างนะคะแพ็กเกจ3 วัน 2 คืนค่ะ แต่ของย่านะคะมีทั้งทัวร์ในประเทศและต่างประเทศนะคะ สามารถดูหน้าโปรไฟล์ได้นะคะ ทัวร์เราจะมีโปรแกรมเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวย่าขออนุญาตแล้วก็อันนี้นะคะทุกคน เรือนี้นะคะที่ย่าบอก เขาจะพาไปชายหาดนะคะเนี่ยจะมีบริการเรือจากตรงนี้นะคะ พาไปชายหาด ตรงนู้นซึ่งชายหาดก็จะเป็นชายหาดของทางรีสอร์ทด้วยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่คลองพร้าวนะคะทุกคนเป็นไงคะบรรยากาศดีไหม สวัสดีทั้ง60กว่าท่านตอนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนวันนี้นะคะไปเรือ นะคะไปดำน้ำนะคะเดี๋ยวย่าก็จะไลฟ์ ให้ดูแต่เดี๋ยวต้องขอเคลียร์ลูกค้าก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยว ขอกลับกล้องอุ้ย ขอกลับกล้องก่อนนะคะ ขอกลับกล้องนิดนึงเดี๋ยวติดลูกค้าท่านอื่นเกรงใจ นะเดี๋ยวหันกล้องให้ดูวิวต่อนะคะแป๊บนึงนะ สวัสดีทั้ง95ท่านตอนนี้ด้วย นะคะ ดำน้ำ private หรือจอย ถ้าเป็นแพ็กเกจ3วัน2คืนค่ะ ดำน้ำจะเป็นจอยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่อยากมาแบบ private เราก็จัดให้นะคะ เพราะว่าอย่างกลุ่มนี้ก็คือเป็น private ค่ะ สวัสดีทั้ง 90 ท่านตอนนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเรือเขาก็จะเห็นไหมคะ ขับพาไป ชายหาดนะคะ private รบกวน ทักส่วนตัวมาได้ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวย่าต้องเสนอราคาให้ค่ะว่ากี่ท่านนะคะ แล้วก็ต้องการไปแบบไหนเรือสปีดโบ๊ทเรือทะเลเรือตกปลาลำใหญ่ หรือว่าเป็นเรือยอชนะคะเพราะก็มีแบบเป็นเรือยอชด้วย แต่เรือยอชที่นี่จะมีไซส์ใหญ่สุดได้แค่ 8 ท่านนะคะ นะรบกวนทักส่วนตัวย่ามาหน่อยนะคะ คุณคิง หรือว่า สนใจนะคะ ทักเข้ามาได้ที่บ้านเขียวก็ได้นะคะ กดเข้าไปนะลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วก็ ทักเข้ามาได้ แล้วก็เราก็จะมีกลุ่มทัวร์รวมราคาทัวร์ราคาพิเศษ พวกราคาทัวร์ไฟไหม้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ของบ้านเขียวนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยากขึ้นให้ เดี๋ยวยากขึ้นให้ สวัสดีค่ะ สวัสดี The I House เขาใหญ่นะคะ ทุกคนถ้าอยากได้บ้านพูลวิลล่านะคะ ทัก The I House พูลวิลล่าเขาใหญ่ได้นะคะทุกคน ก็คือจะมีพูลวิลล่าที่เขาใหญ่เยอะแยะหลากหลายสไตล์ให้ทุกท่านเลือกเลยนะคะ จะกี่ท่านยังไงมีหมดนะ หรือจะเป็นรีสอร์ทอะไรใดๆนะคะ ที่เขาใหญ่นะคะ ทักที่ The I House Pool Villa ได้เลยนะคะนะแล้วเดี๋ยวพี่เก๋จะเป็นคนดูแลนะคะ ทักไปได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครือของเราด้วยเหมือนกันนะคะ เขาใหญ่นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ทัวร์เราทัวร์จริงไม่หลอกไม่เทนะคะ นี่เรามาทัวร์นะคะ วันนี้มากับลูกทัวร์ทั้งหมด 28 ท่านนะคะ กลุ่มนี้นะย่าถึงบอกว่าถ้าเกิดต้องการจะไป private นะคะ ก็คือทักส่วนตัวมาได้เลย เราสามารถจัดให้ได้กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่เราดูแลให้ได้หมด ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศเราก็จะมีทั้ง เอเชีย ยุโรป อังกฤษ สแกนดิเนเวียนะคะใช่ ไปทัวร์อีกแล้วเหรอคะเนี่ย ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่เกาะช้างค่ะThe I House Pool Villa ใช่ ตอนนี้ย่าอยู่เกาะช้างค่ะ แต่ว่าตอนนี้จริงๆ วันนี้เราก็มีกรุ๊ปออกเดินทางนะคะ ไปของจีนด้วยนะคะ ใช่ เราทัวร์จริงนะ ไม่หลอกไม่เทนะคะ ทุกคนงานเราก็ เรื่อยๆนะคะ ทานข้าวเช้ากันหรือยัง อุ้ย เดี๋ยวย่าต้องขอตัวไปเตรียมตัวแล้วนะคะ ทุกคน เพราะเดี๋ยว9:30 9:30ย่าจะต้อง นัดรวมลูกค้าแล้ว ไปค่ะเดี๋ยวย่าพาไป ชมห้องพักที่ย่าพักเนาะแล้วก็ ย่าต้องกลับไปเอาของแล้วเดี๋ยว ต้องไปเจอลูกค้าแล้วการเดี๋ยวพี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่ต้องไปเอาของที่ห้อง
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปเจอกับพวกนั้นที่ล็อบบี้แหละเพราะว่านัด 9:30 โอเคทุกคนตามย่าไปค่ะเดี๋ยวย่าพาไปดูห้องพักนะคะห้องพักที่นี่เป็นสไตล์ tropical นะคะ โอเคการมีอะไรทักมานะคะ คนนี้ไม่ไปค่ะทุกคนเราไม่เปิดเผยโฉมหน้าหรืออยากเปิดเผยไหมคะสวยมากเลยค่ะลูกทัวร์เราเปิดเผยโฉมหน้าได้ไหมคะคุณลูกค้าค่ะ
ได้
นะคะเดี๋ยวหันกล้องให้ดูนะคะอันนี้ลูกทัวร์ของเราจริงๆนะคะ คุณกันนะคะนี่เป็นภรรยา CEO สู่ฝัน Medical นะคะใครมีปัญหาการนอนหลับนอนกรนไม่ดีนะคะ ทักมาได้เลยนะคะนี่ลูกค้าเราเอง อ่ะบริษัทเครื่องมือแพทย์ชั้นนำของประเทศไทย โอเคเดี๋ยวพี่ย่าไปก่อนนะคะกันบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ ลูกทัวร์เราน่ารักไหมคะ คุณประจักษ์คะเดี๋ยวไปเอาของที่ห้องเราไปเจอกันล็อบบี้นะคะ เดี๋ยวย่าหันกล้องให้ดูนะทุกคน ทางเดินอะไรใดๆเขาก็จะเป็นแบบไม้ๆนะคะที่นี่นะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่นะคะ บรรยากาศดีไหมคะบรรยากาศดีไหมคะ เป็นไงคะ ที่นี่นะคะก็จะมีบริการคายักนะคะทุกคน กิจกรรมทางเรือนะตามนี้เลยสำหรับลูกค้า ของโรงแรมเนี่ยคายักก็จะชั่วโมงละ200เท่านั้นนะคะลูกค้าทั่วไปก็400นะแล้วก็มีกิจกรรมนั่งเรือชมป่าโกงกางนะคะซึ่งถ้าเป็นลูกค้าของที่นี่ทานอาหารก็จะมีพาไปชมป่าโกงกางชมหิ่งห้อยนะคะที่นี่ก็มีบริการฟรี สวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะคุณพาโยไหมคะถ้าย่าอ่านชื่อผิดขออภัยนะ คะ ไปค่ะเดี๋ยวย่าต้อง แล้วก็นี่นะคะเรือที่เขาไปส่ง ที่ชายหาดกลับมาแล้วนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวย่าพาชมบรรยากาศแล้วก็ห้องพักเนาะแล้วเดี๋ยวย่ากลับไปเอาของที่ห้องแล้วย่าต้องไปดูแลลูกทัวร์แล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงคะห้องพักสวยไหมคะทุกคนสวยไหมสวยไหม นี่สไตล์ tropical นะคะ เราก็จะอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติ ประมาณนี้ ที่นี่ก็มีบริการสปา นะคะ ส่วนห้องพักย่านั้นก็อยู่ริมคลองเลยค่ะทุกคน ชัดไหมคะชัดไหมเอ่ยภาพชัดไหมเสียงชัดไหมคะ นี่เป็นไงบรรยากาศดีไหมคะ ห้องพักที่นี่ก็มีแบบ หลากหลายนะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทที่เรา เลือกใช้ให้บริการให้ลูกทัวร์ของเรานะคะ แต่นอกจากที่นี่นะเราก็ยังมีของ เมอร์เคียวนะ มีโรงแรม ที่เป็นใน chain หลายๆโรงแรมนะคะ ที่เป็น4ดาว5ดาวนะที่เราใช้อยู่ สอบถามมาได้ว่า อยากมา เกาะช้างมีโรงแรมไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เห็นฝั่งตรงข้ามไหมคะทุกคน อันนั้นก็คือจะเป็น โรงแรมที่แต่งสไตล์โรงแรมร้างนะคะทุกคนแต่ว่าก็เป็นโรงแรมแล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะ สวยไหมคะของฝั่งนู้น ก็จะเป็นวิวของเราเลย วิวจากห้องย่าเลย <laughs> เดี๋ยวพาชม สระว่ายน้ำสักหนึ่งรอบนะคะ นี่ค่ะโรงแรมที่พัก อันนี้ก็ห้องลูกทัวร์ย่าอยู่ทางนี้ นี่ค่ะ วิวสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำที่นี่มี2สระนะคะทุกคนสระนี้จะเป็นสระ ล่างเนาะแล้วก็ จะมีสระที่เป็นชั้น2นะคะชั้น2ตรงนู้น นะคะชั้น2ตรงนู้น ก็จะวิวค่อนข้างดีบรรยากาศดีเหมือนกันนู่นเห็นไหมคะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนะคะ ใช้บริการได้ทั้งสองสระ นะย้อนแสงใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดิน มาทางนี้ให้ก่อนโอเค โรงแรมสวยไหมคะทุกคน AANA RESORT KOH CHANG นะคะ นี่ บรรยากาศดีเนาะ สนใจทัวร์นะคะทักทายกันเข้ามาได้นะ ของเรามีทั้งทัวร์ในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอยทัวร์หรือ private นะเรามีให้บริการ ทัวร์จริงไม่หลอกไม่เทนะคะทุกคน นี่บรรยากาศดีมากเลยชิลๆ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็วันนี้ย่าพักห้องนี้ค่ะทุกคน <laughs> ถ้าเข้าไปดูในห้องน่าจะรกนิดนึง <laughs> ไปไหมคะ อยากเข้าไปดูในห้องไหม อาจจะรกนิดนึงนะคะ <laughs> เพราะว่าเราใช้บริการนอนไปแล้ว1คืนนะ อันนี้ ห้องที่ย่าพัก โอเค นี่เขาก็จะมีบริการรถมาส่ง กระเป๋าให้แบบนี้นะ นี่นะคะ สงสัยกันไหมเอ่ย อันนี้ป้ายอะไร อันนี้ป้ายนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็คือให้แม่บ้านทำความสะอาดนะคะ ชัดไหมคะ อันนี้เห็นชัดไหม ส่วนถ้าเกิดเราแขวนด้านนี้ก็คือ นอนอยู่ห้ามรบกวนนี่ นะคะ อันนี้ให้ชม ในห้อง อาจจะรกสักนิดนึง <laughs> ห้องน้ำก็อันนี้มีอ่างอาบน้ำนะคะทุกคน แล้วก็ นี่ ภายในห้อง ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ ขอเคลียร์ผ้าปูสักนิดนึง <laughs> คือที่นอนดีมากนะคะทุกคนนอนสบายมากนะ เดี๋ยวย่าเปิดม่านให้ดู ให้ชมวิวกัน นี่วิวจากที่ห้อง นะคะ ถ้าจะไม่ไปไหนจะอยู่ โรงแรมนะคะก็นอนดู วิวจากที่ห้องได้อย่างนี้เลย สบายสบาย นี่ค่ะ วิวจากห้องของเราเลย นี่เป็นยังไงคะ ดีไหมคะบรรยากาศดีไหม เห็นไหมคะฝั่งนู้นนะคะเขาก็จะเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นร้านอาหารหลายๆร้านเลยนะฝั่งนู้น ปิดก่อนปิดก่อน เดี๋ยวชมวิวกันสักครู่นะคะเดี๋ยวย่าขอเก็บของก่อนนิดนึงเดี๋ยวย่าต้องเตรียมตัวพาลูกทัวร์ย่าไป ตกปลานะคะวันนี้ สอบถามเข้ามาได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วิวน้ำวิวน้ำ ทุกคนคะ เดี๋ยวย่าขอลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ ทุกคนคะเดี๋ยวย่าขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวย่าจะต้องไปรับลูกทัวร์แล้วค่ะนะแล้วเดี๋ยวตอนช่วงที่พาไปตกปลานะคะ เดี๋ยวย่าสะดวกเดี๋ยวย่าจะพยายามไลฟ์สดให้ดูดูกันทีว่าวันนี้ลูกทัวร์เราจะตกปลาได้เยอะไหมได้กี่ตัวมาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันนะคะ วันนี้โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะไลฟ์หน้าขอบคุณนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย